ถ้าอาการกลับมาผมต้องผ่าตัดอีกใช่มั้ยครับ
มาชนดีๆนะ
มีโอกาสมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่มะเร็งจะกลับมา เบื้องต้นเราจะรักษาด้วยยาเพื่อลดฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่า เอ ดี ที ซึ่งมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน ห้า ปีครับ
ไปพูดกับคนไข้แบบนั้นได้ยังไง ไม่รู้ใช่ปะว่าคนไข้เขารู้สึกอะไร ถ้าเขาไม่ได้พูดคำว่าตายออกมา
คำว่าตายทำให้คนไข้รู้สึกไม่โอเค
ผมเคยพูดไปแล้วนะครับในตัวหมอจริงดู Hospital Playlist นะครับก็จะมีการดูแลอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่า Palliative Care นะครับผมก็คือในโรคมะเร็งที่แพร่กระจายแล้ว หรือว่าไม่มีการรักษาแล้วเนาะเราก็จะมาเข้าสู่การประคับประคองนะครับ การประคับประคองเนี่ยหรือว่าเรียกว่า Palliative Care นะครับเป็นการที่เราต้องการให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยดีที่สุดนะครับผมคือไม่ต้องทุกข์ทรมานเนาะแล้วก็เราดูแลคนไข้ แล้วก็ออกแบบวางแผนชีวิตคนไข้เนี่ยให้คนไข้เขาได้ทำสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็เขาได้จากไปอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับ ได้รับการดูแลอย่างที่เขาต้องการนะ